อุ๊ยทำไมอ่อนเพลียหัวใจเต้นแรง เป็นไรคะเนี่ย ช่วงนี้นะคะ ยิ่งมีอากาศร้อนๆ หรือบางทีเรามีความเครียดมากๆ เคยสังเกตตัวเองไหมคะว่าจะมีอาการหัวใจเต้นแรง อ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยมากๆเลย เป็นอะไรคะเนี่ย วันนี้พี่ปารวบรวมอาการต่างๆเหล่านี้มาให้แล้วนะคะ แล้วเรามาดูซิว่าเราเป็นอะไรกัน คำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ โอ้โห อาการหัวใจเต้นแรงแบบนี้อันตรายหรือเปล่ากันเนี่ย พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย เราต้องคอยเช็คแต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าอัตราการเต้นของหัวใจปกติเนี่ยเป็นอย่างไร ปกติแล้วอัตราการเต้นของหัวใจในขณะพักของบุคคลทั่วไปนะคะ ที่ไม่มีภาวะโรคหัวใจเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะคะ หกสิบถึงร้อยครั้งต่อนาทีค่ะ โอ้โห แต่ถ้าหัวใจของเราเนี่ยเต้นเร็วกว่าร้อยครั้งต่อนาทีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ภาวะที่มันมีอะไรเหตุเช่น สมมุตินะคะ เหตุอะไรที่จะทำให้เราตื่นเต้นตกใจเนี่ย แล้วหัวใจของเราเต้นแรงแล้วก็เร็วกว่าปกตินี้ถือว่าผิดปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเราสังเกตตัวเองเลยค่ะ ถ้าหากใครมีอาการหัวใจเต้นเร็วแล้วก็แรงนะคะ หัวใจของเราจะเต้นเหมือนกันอย่างที่บอกมันตุ๊บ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 เลยนะคะ ตรงนี้เราต้องคอยสังเกตค่ะ อาการที่มักเกิดขึ้นพร้อมกับหัวใจเต้นแรง อาการหัวใจเต้นเร็วอาจเกิดขึ้นเมื่อเนื้อเยื่อส่วนต่างๆในร่างกาย ได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ หัวใจจึงต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ เรามาดูค่ะ อาการที่มักเกิดขึ้นพร้อมๆกันได้แก่ หนึ่ง ใจสั่น สอง หายใจตื้น หายใจหอบเหนื่อย สาม วิงเวียนศีรษะแล้วก็หน้ามืด สี่ เจ็บหน้าอก ห้า นอนไม่หลับ หก รู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยล้า แล้วก็ไม่มีแรงค่ะ โอ้โห บอกได้เลยนะคะ ถ้าเรามีอาการต่อไปนี้อีก เจ็ด เป็นลมหมดสติ แปด มีเหงื่อออกมาก เก้า อาจจะหัวใจวายได้ ถ้าหากหัวใจเต้นเร็วมากเกินไป หากตัวเราเองหรือคนใกล้ตัวนะคะ มีอาการหัวใจเต้นแรงร่วมกับอาการดังกล่าว ต้องไปพบแพทย์ โอ้โห อย่ามัวแต่เดี๋ยวเราถามคนนั้นถามคนนี้ไม่ต้องถามละค่ะ ถ้าอาการเกี่ยวกับหัวใจนะคะ พี่ปราเน้นและย้ำเลยไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้ที่สุดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อาการหัวใจเต้นแรงอาจเกิดขึ้นเดี่ยวๆ โดยไม่มีอาการอื่นร่วมด้วยก็ได้ค่ะ แล้วสาเหตุอะไรล่ะพี่ปลาที่ทำให้หัวใจของเราเต้นแรง อาการหัวใจเต้นเร็วมักเกิดจากความผิดปกติของการกำเนิดกระแสไฟฟ้าหัวใจ หรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ การนำไฟฟ้าหัวใจหรืออาจเกิดจากทั้งสองสาเหตุร่วมกันก็ได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกติ มีทั้งที่ไม่อันตรายและก็อันตรายดังนี้นะคะอ่ามาฟังกับพี่ปลาเลยค่ะว่ามีสาเหตุอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง บางคนนะคะ หัวใจจะเต้นเร็วและแรงมากเลย ถ้าเขาดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีน เช่น ชา กาแฟ น้ำอัดลมบางชนิด คาเฟอีนเนี่ยจะส่งผลต่อระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ กระตุ้นให้หัวใจของเราเต้นแรงขึ้น มีจังหวะการเต้นผิดแปลกไป ส่งผลให้เกิดอาการใจสั่น เวียนศีรษะ แล้วก็นอนไม่หลับค่ะ ข้อสอง มีภาวะเครียด ตื่นเต้น ตกใจ เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ตื่นเต้น กดดัน วิตกกังวล จะทำให้คลื่นไฟฟ้าหัวใจเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้หัวใจเต้นแรง แล้วก็เร็วกว่าปกติได้ ภาวะนี้จะไม่มีอันตรายใดๆนะคะ ก็คือเมื่อเราหายจากความเครียดสังเกตไหมคะโอ้บางทีเราเครียดมากๆ เราก็จะตื่นเต้นตกใจแล้วก็กังวลค่ะ ตอนนั้นนะถ้าใครไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ จะพบเลยค่ะว่ามีอาการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าพอพ้นจากการไปแล้ว หมายถึงว่าร่างกายของเราปรับตัวได้แล้ว อาการต่างๆเหล่านี้ก็จะหายไปค่ะ สาม ผลข้างเคียงจากการใช้ยาบางชนิด คอยสังเกตตัวเองนะคะ ถ้าใครที่มีโรคประจำตัว ยาบางตัวนะคะ ยารักษาหอบหืด ยารักษาโรคไทรอยด์ ยาลดน้ำมูกบางชนิด อาจจะมีผลข้างเคียงทำให้อัตราการเต้นของหัวใจผิดปกติ หรือกระตุ้นการทำงานของหัวใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ อย่างที่พี่ปลาบอกนะคะ คอยสังเกตตัวเองค่ะ ถ้าเป็นอาการที่เรามีอาการผิดปกติอยู่เป็นประจำ สมมุติว่าถ้าเรามีอย่างเงี้ย ทานยาตัวเนี้ย เราจะมีอาการผิดปกติต้องรีบไปตรวจ เพราะอะไรคะ ยาบางตัวเนี่ยมีผลต่อร่างกาย มีผลต่อการทำงานหัวใจ อาจจะต้องงดหรือลดปริมาณลงนะคะ ลดเองเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ เราจะต้องให้แพทย์ผู้ที่ทำการรักษาเราลด เพราะอะไรคะ เพราะเขาต้องดูผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ เขาจะต้องตรวจร่างกายเราต้องซักประวัติให้ชัดเจน สิ่งเหล่านี้พี่ปลาจะตอบคำถามในข้อคอมเมนต์เสมอเลยว่า ถ้ามีอาการผิดปกติอย่างไรเนี่ย บางครั้งการให้แค่การซักประวัติไม่เพียงพอนะคะ เราจะต้องไปตรวจร่างกายหรือตรวจพิเศษต่างๆด้วย เป็นกำลังใจทุกคนค่ะ และอย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจท่านอื่นๆกันนะคะ เรามาเตรียมตัวเพื่อที่จะเป็นผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ โอ้โห หัวใจเต้นแรงเนี่ย บางครั้งก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ต้องไปตรวจกันค่ะ ตามมาเลยนะคะ ข้อที่สี่ ภาวะร่างกายขาดน้ำและก็แร่ธาตุ เช่นโพแทสเซียม แมกนีเซียม เหล่านี้ล้วนมีความสำคัญในการควบคุมอัตราการเต้นหัวใจ ดังนั้นหากมีปริมาณไม่เพียงพอจะส่งผลให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ค่ะ ข้อที่ห้า มีภาวะโลหิตจาง เมื่อเม็ดเลือดแดงไม่สมบูรณ์ หรือมีปริมาณเม็ดเลือดแดงในร่างกายน้อย จะทำให้การขนส่งออกซิเจนไม่ดีเท่าปกติ ส่งผลให้หัวใจทำงานหนัก จนมีอาการหัวใจเต้นแรงและเร็วได้ รวมถึงจะพบอาการเหนื่อยอ่อนเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียและก็ซีดนะคะ ข้อที่หก การดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มชูกำลังและการสูบบุหรี่ สารเสพติดในสุราและบุหรี่มีผลต่อระบบประสาทและอาจส่งผลให้อัตราการเต้นของหัวใจผิดปกติ โดยเฉพาะถ้าสูบบุหรี่หรือดื่มสุรามากเกินไปค่ะ ข้อที่เจ็ด มีความดันผิดปกติ ผู้ที่มีความดันสูงหรือต่ำนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าจะทำให้การสูบฉีดของเลือดหัวใจเนี่ยผิดปกติค่ะ ส่งผลให้บางครั้งมีอาการหัวใจเต้นแรงหรือหัวใจเต้นรัวเร็วได้ ร่วมกับมีอาการปวดศีรษะวิงเวียน ข้อที่แปด ออกกำลังกายหรือออกแรงอย่างหนัก การออกกำลังกายจะช่วยกระตุ้นการสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆ ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นด้วย แต่ถ้าใครออกกำลังกายอย่างหนักก็จะรู้สึกว่าเป็นไงคะ หัวใจเต้นแรง เป็นไงคะ บางครั้งหายใจแทบไม่ทันค่ะ ก็ต้องปรับการออกกำลังกายให้เบาลงด้วยนะคะ สิ่งต่างเหล่านี้สำคัญมากค่ะ ข้อที่เก้า มีความผิดปกติของหัวใจ เช่นลิ้นหัวใจผิดปกติ กล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ หลอดเลือดหัวใจตีบตัน สาเหตุที่เกิดขึ้นกับหัวใจโดยตรง มักทำให้เกิดอาการหัวใจเต้นแรงและเร็วได้บ่อยๆนะคะ อาจมีอาการหายใจลำบากหอบเหนื่อยและเจ็บหน้าอกร่วมด้วย ข้อสิบ มีความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ ผู้ที่มีภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานมาก มักพบอาการหัวใจเต้นแรงและเร็วได้ ซึ่งอาจจะเป็นผลจากฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ข้อสิบเอ็ด อายุที่เพิ่มมากขึ้น คนในครอบครัวมีประวัติโรคหัวใจค่ะ โอ้โห พี่ปาคะ อย่างนี้ก็ต้องตรวจเช็คใช่เลยค่ะ เราต้องตรวจเช็คพี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะป่วย หรือว่ามีอาการที่เรียกว่าเราไม่รู้ตัวเป็นโรคเรื้อรัง เราต้องไปตรวจไปเช็คนะคะ คราวนี้มาดูเลยค่ะ ภาวะแทรกซ้อนของอาการหัวใจเต้นแรง หากเกิดอาการหอบเหนื่อยใจสั่นแล้วก็อ่อนเพลียเพียงชั่วคราวนะคะ มักไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายใดๆตามมา แต่หากเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นบ่อยๆ หรืออาการรุนแรงมาก ก็อาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายได้ เช่น หนึ่ง มีอาการหน้ามืด เป็นลม หมดสติ โอ้โห ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะ เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ จนอาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเป็นอัมพาตได้สูงถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะ ยิ่งถ้าผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน หลอดเลือดหัวใจอุดตัน ยิ่งเสี่ยงต่อภาวะหัวใจอ่อนๆ หัวใจหยุดเต้น หรือหัวใจวาย อันเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้เลยค่ะ อุ๊ย พี่ปลาคะ พี่ปลาคะ แล้วเรารักษาหัวใจเต้นแรงรักษายังไงล่ะคะ อ่า มาฟังกันเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไปตรวจแล้วแพทย์วินิจฉัยว่า เป็นภาวะอาการหัวใจเต้นแรง เกิดจากโรคก็จำเป็นต้องรักษานะคะ ด้วยการควบคุมโรคที่เป็นสาเหตุ หรือมีส่วนที่ทำให้หัวใจของเราเต้นเร็ว เช่น รักษาภาวะผิดปกติของไทรอยด์ การควบคุมความดันโลหิต หรือการรักษาภาวะขาดน้ำและแร่ธาตุ แต่หากเกิดอาการหัวใจเต้นแรงผิดปกติบ่อยๆ และเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลานาน จนเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน แพทย์อาจต้องรักษาโดยการลดอัตราการเต้นของหัวใจให้ช้าลงด้วยวิธีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การรักษาด้วยยาควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ ทั้งรูปแบบยารับประทานและยาฉีด การใช้ยาถึงแม้ไม่ได้รักษาให้หายขาด แต่ก็ช่วยลดความรุนแรงลงได้ หากผู้ป่วยเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตันสูงนะคะ แพทย์อาจจะแนะนำให้รับประทานยาป้องกันการเกิดลิ่มเลือดต่างๆ ซึ่งอันนี้พี่ปราณเน้นและย้ำนะคะ ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ค่ะ สอง การกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก หรือที่เราเรียกว่าทำ vagal maneuver นะคะ โดยการให้ผู้ป่วยไอนั่งยองๆ หรือนำถุงน้ำแข็งมาวางไว้บนใบหน้า อ่า วิธีนี้ก็บอกว่าจะช่วยชะลออัตราการเต้นของหัวใจได้ค่ะ ข้อที่สาม การรักษาด้วยการช็อกหัวใจแบบเจาะจง เป็นการใช้เครื่องช็อกไฟฟ้าอัตโนมัติ ทำให้การเต้นของหัวใจกลับมาเป็นปกติ อันนี้นะคะพี่ปราณเน้นและย้ำนะคะ ก็จะเป็นการใช้ในภาวะที่ฉุกเฉิน แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาค่ะ ข้อที่สี่ เราคงได้ยินนะคะ การฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจเพซเมเกอร์ จะทำให้การเต้นของหัวใจเป็นปกติได้ วิธีนี้จะใช้ในกรณีที่สาเหตุเกิดจากความผิดปกติของหัวใจค่ะ ข้อที่ห้า การผ่าตัดหัวใจ ใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษาวิธีใดๆ และเป็นผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องรักษาโรคหัวใจอื่นๆอยู่เสมอ เนื่องจากวิธีนี้เป็นวิธีการผ่าตัดเปิดหัวใจเพื่อกรีดทำลายเนื้อเยื่อ จุดกำเนิดคลื่นไฟฟ้า หรือเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องกับทางเดินของคลื่นกระแสไฟฟ้าค่ะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปลาบอกเลยว่า โอ้โห การรักษาต่างๆเนี่ยทำไมเราต้องไปตรวจเพื่อแพทย์จะได้ทำการวินิจฉัยได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เริ่มการรักษาได้อย่างถูกต้องเลยนะคะ ถึงตอนนี้ละ พี่ปรายังเน้นและย้ำนะคะ การที่เราเข้าใจในเรื่องโรคต่างๆ การต่างๆ ไม่ใช่เพื่อให้เราวิตกกังวล ไม่ใช่เพื่อให้เราเครียดนะคะ แต่เพื่อให้เราได้ดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้อง แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ หัวใจเต้นแรงนี่เป็นอย่างไร ตามพี่ปลามาเลยนะคะ การป้องกันหัวใจเต้นแรงและเร็ว หนึ่ง รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่โดยเฉพาะผักและผลไม้ สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้หัวใจแข็งแรงและสามารถสูบฉีดเลือดได้เป็นปกติ สาม ควบคุมระดับไขมันและน้ำตาลในเลือดเพื่อป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆที่ส่งผลให้การทำงานของหัวใจผิดปกติ สี่ ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด ห้า งดหรือจำกัดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ หก จำกัดปริมาณการดื่มคาเฟอีนไม่ให้มากเกินไปค่ะ เจ็ด หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งเสพติดให้โทษและก็สารกระตุ้นต่างๆนะคะ แปด งดการสูบบุหรี่ เก้า หลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความเครียดและความกดดันต่างๆ สิบ การใช้ยาประเภทต่างๆควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอไม่ควรซื้อยามาใช้เอง สิบเอ็ด พักผ่อนให้เพียงพอ สิบสอง รู้จักวิธีการผ่อนคลายความเครียดนี่สำคัญมากๆนะคะ พี่ปลาบอกว่าการที่เราเครียดมากเกินไปเนี่ยไม่ได้เกิดผลดีกับร่างกายเลยนะคะ และการทำงานต่างๆก็บอกได้เลยว่าไม่ได้เกิดผลดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะเช็คว่าเรามีสุขภาพดีหรือไม่ เราก็ต้องหมั่นสังเกตความผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นกับหัวใจ และก็อย่านิ่งนอนใจคิดว่าโอ้เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หาย ถ้าเรามีอาการอะไรแล้วเราคิดว่าอาการเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่อาการที่ปกติสำหรับร่างกายของเรา พี่ปาขอให้ไปตรวจรักษานะคะ ไปตรวจเพื่อที่จะได้รู้ว่าสุขภาพของเราเป็นอย่างไร ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่าสุขภาพสำคัญมากค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันนะคะ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกับพี่ปลาค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม
กดกระดิ่งช่อง
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ